ผมไปดูเรื่องนี้ก็ใกล้ตัวรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นมา คนก็ยังถามกันเยอะแยะ
ค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ตเราจะเรียกอย่างนี้ได้ไหม เรียกเป็นอะไรดี แจกหมื่น
ค่ะ
แจกหมื่นบาทจะเป็นวิธีไหนก็เถอะท่านผู้ชม มีความคืบหน้าที่น่าสนใจ อ่ะ คุณจุลภา อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเมื่อวานนี้ยืนยันว่านายรัฐมนตรีแพทองธาร ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วว่าเดินหน้าโครงการ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน รูปแบบอาจจะปรับเปลี่ยนแต่ยังไม่สามารถพูดได้ชัดเจนนั่นรอหลังแถลงนโยบายรัฐบาลจะทราบว่าเปลี่ยนอย่างไร เงินที่เตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นงบกลางปีหกเจ็ด และงบปีหกแปดที่พิจารณาอยู่ยืนยันจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการเติมเงินให้ประชาชนหมายถึงให้ประชาชนเป็นกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจเอาเงินไปใช้ คุณจุลพันธ์ตอบคำถามนักข่าวถามว่าไอ้การจ่ายเงินสดเป็นไปตามเป้าหมายไหม
เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้กระจายลงฐานรากอย่างแท้จริง
อืม
คุณจุลพันธ์บอกว่าการดำเนินนโยบายสาธารณะมีมุมมองที่แตกต่าง
อืม
ในวันที่จะทำรูปแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนั้นก็มีข้อท้วงติงว่าต้องไปดูกลุ่มเปราะบาง
อืม
และทางสวก็ร้องห่มร้องไห้บอกอยากจะให้แจกเป็นเงินสดสงสารชาวบ้านชาวบ้านอยากได้
อ๋อจำได้ที่ประชุมสวนัดแรกน้ำตาร่วงเลย
เรา ใช่ ค่ะซึ่งคุณจุลพันธ์บอก
แล้วยังไงนะที่พ่อค้าแม่ค้าหมูใช่ไหม
ค่ะคุณจุลพันธ์บอกเราก็รับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนและทุกฝ่าย
เออ อืม
รวมถึงฝ่ายค้านแล้วก็ภาคราชการด้วย
เออแล้วยังไงต่อ
ถามต่อไปอีกคุณจุลพันธ์มองว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงบ้าง
อืม
คุณจุลพันธ์บอกว่ารัฐบาลของคุณแพทองธารต้องปรับให้มีความปลอดภัยมากขึ้น
นี่
ต้องปรับให้ปลอดภัยมากขึ้น
ดิจิทัลวอลเล็ตนะไม่ใช่ทางด่วน
ค่ะ
ทำไมต้องปรับให้ปลอดภัยมากขึ้น
บอกมีข้อสังเกตมีข้อห่วงใยจากทั้งหน่วยงานของรัฐและจากประชาชนแล้วก็จากฝ่ายค้านด้วยก็เลยจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบบางจุดค่ะเพื่อให้เกิดประโยชน์กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นเม็ดเงินที่ให้กับประชาชนเรารับฟังมาก็ยอมรับว่าการปรับเปลี่ยนเป็นเงินสดมีความเป็นไปได้ในบางส่วน
นั่นก็แปลว่านี่พูดกันตรงๆเลยชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง การดำเนินนโยบายเนี่ยอย่างที่บอกไปท่านผู้ชม จะต้องมีการปรับให้มีความปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารนั่นก็แปลว่าใครเตรียมจะร้องอะไรใครบอกว่ามีปัญหาอะไรปรับหมด
ค่ะ
ตรงไหม
ใช่
แล้วบอกต่อไปแล้วประชาชนที่ลงทะเบียนทางรัฐไปแล้วล่ะ
คุณจุลพันธ์เดินหน้าต่อค่ะเพราะว่าการทำโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมีอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือสร้างโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศ
อืม
เรื่องนี้ยังไงก็ไม่ละเลยค่ะยังอยู่ในวัตถุประสงค์
นักข่าวถามนี่ประชดหรือเปล่า
นี่ปรับเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยมันจะมีผลต่อแรงพายุหมุนที่ตั้งไว้ไหม
อาทิตย์พรรคเพื่อไทยเคยแถลงว่าดิจิทัลวอลเล็ตคือพายุหมุนถึงสี่ลูกอะ แล้วยังไง
ค่ะ คุณจุลพันธ์บอกก็แน่นอนการปรับเปลี่ยนอะไรก็ตามมันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบในตัวมันเองก็ต้องหาจุดที่สมดุลค่ะ
แต่แน่นอนว่ารูปแบบอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแต่ตราบใดที่ยังไม่มีการแถลงนโยบายเนี่ยผมเองถึงแม้ว่าผมเองจะรับทราบในโครงสร้างใหม่บ้างบางส่วนก็ตามเนี่ยก็ยังไม่สามารถพูดให้ชัดเจนซึ่งถ้าเป็นไปตามกรอบเนี่ยเราก็จะได้เห็นกันว่า โครงสร้างใหม่รูปแบบมันจะปรับเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับวันนี้อะไรที่มันเป็นประเด็นสุ่มเสี่ยงเนี่ยผมก็มองว่า รัฐบาลคุณแพทองธารควรจะพิจารณาในการที่จะปรับให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้นในประเด็นแรก ประเด็นที่สองมันก็มีข้อห่วงใย มันก็มีข้อสังเกตจากหน่วยงานของรัฐเองบางส่วนจาก ภาคประชาชนจากพรรคฝ่ายค้านนะครับก็มีนะครับในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบบางจุดเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ โดยเร็วนะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้มันเกิดเรื่องของการ เข้าไปเป็นเม็ดเงินลงทุนเป็นเม็ดเงินให้พี่น้องประชาชนได้จับจ่ายโดยเร็วเนี่ยอันนี้เราก็รับฟังมาเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเป็นไปได้ ชัดขึ้นไหม
หมายถึงเป็นไปได้ว่าจะเป็นเงินสดใช่ไหมคะ
ในบางส่วนเป็นไปได้อันนี้อันนี้อันนี้รับฟังจริงๆ
รถที่ลงทะเบียนกันไว้แล้วทำไงอะคะ
ก็ยังเดินหน้าต่อครับผมไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีโครงการที่เป็นลักษณะของดิจิทัลวอลเล็ตนะครับโครงการในเรื่องของการทำดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็มีอีกหนึ่งวัตถุประสงค์ที่รับทราบกันมาโดยตลอดก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่อาจละเลยได้ก็ยังเป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่เรายังยืนยันอยู่นะครับแต่รูปแบบจะเปลี่ยนอย่างไรเพื่อให้มันบรรลุทั้งสองวัตถุประสงค์ ในระดับที่น่าพึงพอใจในระดับที่ยอมรับได้อันนั้นต่างหากที่เป็นคำตอบ
เพราะฉะนั้น นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจะปรับให้มีความปลอดภัยที่สุด พูดเหมือนการก่อสร้างถนนพระรามสองเลย
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไร ก็ต้องมาแกะดูล่าสุดตอนอภิปรายงบหกแปดของวันแรก คุณสิริกัญญาตันสกุลก็พูดถึงประเด็นมันมีผิดกฎหมายอีกข้อหนึ่ง ที่ ไปชะลอการจ่ายหนี้ธนาคารของรัฐ สามหมื่นห้าพัน ล้านเพื่อจะเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจ ยืนยันว่าผิดกฎหมายอีก
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็คุยกับเราในกรรมกรข่าวคุยนอกจอ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องปรับอีกไหมเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรี ขณะเดียวกัน คุณสิริกัญญาให้ทาย ว่าจะออกมายังไง เธอคาดว่าอาจจะเป็นไปได้ข้อที่หนึ่ง รีบปิดโครงการเลยไอ้ที่ลงทะเบียนเอาไว้ปิดเร็วกว่ากำหนดเพื่อลดจำนวนคนจะได้
ลดจำนวน ใช่ค่ะ ลดจำนวนกลุ่มเป้าหมายค่ะ
เพราะเงินไม่มี อ่ะหรือข้อที่สอง แบ่งเป็นสองงวดสำหรับเฟสสอง
ก็คือลดจำนวนเงินลง
อาจจะเอางบปีหกแปด ห้าพัน บาท
ค่ะ
งบปีหกเก้าอีก ห้าพัน บาทแบ่งเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง อันนี้แม่หมอ กรณีดิจิทัลวอลเล็ตเขาว่าอย่างนั้นเราก็ตามกันดู